นี่คือลานจอดรถรอบๆประกันสังคมเขต10มีนบุรี มาติดต่อประกันสังคมนี้ต้องขึ้นไปชั้น2ถึงชั้น2ต้องไปที่ห้องกระจกเดินผลักประตูเข้าไป เดินตรงไปในห้องกระจกทางท้ายๆจะพบห้องที่รอรับบัตรคิว จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในยื่นเอกสารให้เรากรอกว่าเรามาติดต่อเรื่องอะไร ตรงหน้าห้องฝั่งตรงข้ามจะมีรายละเอียดเอกสารที่เรามาติดต่อว่าเรามาติดต่อเรื่องอะไรให้ดูเป็นตัวอย่างได้ ตรงหน้าห้องนี้ก็จะมีแจ้งว่าตรงพื้นที่นี้สามารถติดต่อเรื่องอะไรรับบัตรคิวที่ไหน หากใครไม่เข้าใจก็สามารถดูรายละเอียดฝั่งตรงข้ามหน้าห้องได้ว่ามีรายละเอียดวิธีการเขียนแบบไหนมาติดต่อเรื่องอะไรที่มีรายละเอียดบอกแต่ละป้าย เมื่อรับเอกสารมากรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งรอเรียกคิวที่ห้องเบอร์3ที่หน้าห้องก็จะมีจอให้ขึ้นดูว่าถึงคิวไหนและคิวอะไรเวลาเรียกคิว ตรงหน้าห้องก็จะมีรายละเอียดติดป้ายบอกของพื้นที่เขต10ว่าสามารถติดต่อเรื่องอะไรได้บ้าง เมื่อถึงคิวเรียกก็เข้าไปในห้อง จะพบเจ้าหน้าที่นั่งอยู่คอยให้บริการประชาชน เราต้องยื่นบัตรประชาชนตัวจริงให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะนำไปเสียบในคีย์การ์ดเพื่อดูฐานข้อมูลของและสอบถามว่าเรามาติดต่อเรื่องอะไร